สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับ EP 3 นะคะ ออกจากสนามบินแล้วเราก็จะมีผู้จัดการส่วนตัวมารับเราเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาถึงโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
หมู ครับหมูครับ
เราก็มาถึงโรงแรมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปดูห้องกันเลยค่ะ ลูกชายนัดนะคะก็ดีใจมากนะคะที่ได้มาพักที่นี่นะคะ เพราะว่ามีสระว่ายน้ำด้วยเนาะ เพราะว่าเด็กก็ชอบว่ายน้ำนะคะ นัดก็ชอบเหมือนกันนะคะ ทุกคน เราก็จะไปดูห้องกันค่ะ เปิดลิฟต์ออกมาแล้วนะคะ ทุกคนไปห้องกันเลยค่ะ ทุกคน พรมเขาสวยๆนะคะนัทก็ชอบพรมมากเลยค่ะ ห้องก็จะเป็น2เตียงแบบนี้กับลูกชาย2คนนะคะ ส่วนลูกชายนัทนะคะ ก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ก็มีทีวีจอใหญ่ให้ดูนะคะ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิป